ลาสุดนี้เงินกีบออนคาล่งแล้วเมื่อเทียบใส่เงินบาทไทยภายหลังเซ็จสิ้นกองประชุมสุดยอดอาเซียนก็ถือว่าเป็นไปตามคาดทีคนเดาคิดไว้บอมีิพิษเลยถ้าหากว่าซื่อหวยก็คงจะถือกลางวันได้เงินไปหลายล้านกีบแล้วย้อนเวลากลับไปในส่วงกรร่อนเดิม กองประชุมสุดยอดอาเซียนประจำปี2004ที่ว่าซอปป,เปอเล่าเป็นเจ้าภาพที่จะจัดขึ้นในวันที่8หา11เดือนตุลาในไดยานั้นอัตราแลกเปลี่ยนละวางเงินกีบเล่ากับเงินบาทไทยแมนปับโตุดลงเถือละเล็กละน้อย จนผ้าหายเศร้าเน็ตเล่าบางคนที่ได้เห็นต่างก็้ากันดีใจที่เงินกลีบแข็งคาขึนนับมือบางส่วนก็เฝ้าเทขายเงินบาทออกจนเกียงในทางกงกันขามก็มีเศร้าเน็ตเล่าอีกกลุ่มหนึ่งแอดมินจเจออ้นเศร้าเน็ตกลุ่มนี้ว่าผูมาก่อนการบอกว่าสิ่งที่เหาเห็นนั้นมันเป็นเพียงภาพ่วงตาอัตตาแลกเปลี่ยนทีปั๊บ ตลุดลงเป็นการปรับรุดลงเองโดยคำสั่งของไพยบางคนเท่านั้นเพื่อบ่อให้เกิดเหตุการก่อจราจนในส่วงกองประสุมสุดยอดอาเซียนเพราะว่าการทีเงินกีบแข้งคาคนี่เป็นอีหยังทีเศร้าเล่าทั่วประเทศเพิ่งพ่อใจที่สุดแล้วต่อกับเดียงนี้ไพยทีบอเสือก็ต้องเสือเพราะว่า อนวันซุกที่11ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกองประซุ่มลังลกาวอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบเล้ากับเงินบาทไทยของธานาคารการค้าต่างประเทศเล้ามหาชนก็ได้ปรับขึ้น1.95กีบนอกจากนั้นกองกับวันจันทร์ที่14ก็เพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่1.67กีบ ปัจจุบันธนาคารขายเงินบาทออกอยู่ทีหก6อยหกสบหจุดหาสี่กีบต่อหนึ่งบาทแต่ในส่วนเลทนอกดือว่าในตลาดเมืดแมนพุ่งไปแตะทีหกลอยเก้สิบกีบต่อหนึ่งบาทเป็นทีเฮียบห้อยจากเดิมทีพ่อพ่อปนันกันกับเลทธนาคารอยู่ดีๆเลทนอกก็พุ่งขึ้นเซยด้ลย ข้างล้านลาคาคํำของหันคําพูวงประจําวันทีสิบ่ก็ปับขึ้นมาทีหกหมื่นกีบหรือประมาณเกสบาทต่อหนึ่งบาทคํากงตามการขาดการของเซาวเน็ตเล่ากลุ่มลังเก่าแป๊ะเดยสําเร็จกองประสุมสุดยอดอาเซียนเงินกีบจะกลับมาอ่อนคาขึ้นเมื่อเทียบใส่เงินบาทแมนตามที่เขาเว้าบอมิีพิษ สำหรับคนเดาผูใดที่เก็บเงินบาทไว้ได้ไหและเทไข่เงินบาทออกในส่วงที่ผ่านมาก็คงจะเจ็บใจอย่างแน่นอนถืกต้มอีกแล้วซึ่งเหตุการณ์นี้มันห้เกิดขึ้นมาไราเถื่อนเนาะก็ได้เกิดมีกลุ่มเศร้าเน็ตเล่าผูที่มาก่อนการนั้นพุดขึ้นมาซัมพอล็อกอัตาแลกเปลี่ยนปับโตลงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทีว่า คนดาวนาเขาจากประเทศไทยมาจำหน่ายบอปับลงตามกอย่อนว่าทีผานมาสิ่งที่เห็เหนมันคืออัตราแลกเปลี่ยนทิบนี่เองต้องยกเครดิตให้บรรดาเศร้าค้าขายเราผู้ที่ว่ามาก่อนการต่อไปนี่บอต้องเบิงอัตราแลกเปลี่ยนที่ว่าธนาคารรายงานออกมาก็ได้ดให้ไปเบิงล่าค่าสินค้า อยู่ตามท้องตาดเอาทาราค่าปั๊บลงแสดงวาเงินกีบแข็งค่าขึ้นทากอณนี่โกงกันขามนั่นก็แสดงวางเงินกีบมีการอ่อนค่าลงอันนี้คือวิธีสังเกตเนาะถ้าหากว่าอัตราแรกเลี่ยนรรหวางเงินกีบกับเงินบาทอยู่ดีๆมันรุดลงต้องไปเบิรงร่าคาสินค้าก่อน้าราค่าสินค้ามันบรุดลงอย่าเทขายเงินบาทออกเด็ดขาดเพราะ นั่นมันคืออัตาแลกเปลี่ยนทิบและต่อไปเห้าล่องไปเบิงและไปฟังความคิดเห็นของคนดาวต่อกับอัตราแลกเปลี่ยนลาวางเงินกีบล่ากับเงินบาทไทยทีมันปรับขึ้นภายหลังกองประสุมสุดยอดอาเซียนเซ็ตสิน้นคอมเมนต์ที่เนึ่งในคลิปนี้ได้กล่าวว่าแล้วประสุมปุบขึ้นปรับตามแผนเลยกลับขึ้นสู่สภาพป,ปกติดเนาะ เฮ้ากะาฮู้ท่านเกมเพนยูฮ่หาฮ่าฮต่อไปได้กล่าวว่าคอยว่าดานะเงินลงคำลงน้ำมันลงแต่ส่วงกองประสุ้มสื่อสื่อผู้แทนมาห่วมกองประสุ้มก้าวขาขึ้นยนยั่งบอมมดเถื่อทุกอย่างเล่งขึ้นคือเก่าโอ้ยเป็นตาเบื่อแท้เด้คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า ว่าสีร่งไปหนาพัดมากขึ้นนาปานซิวอีกแล้วต่อไปเด้ก่าววา่าเลดนอกไรหลอยเกาสิบพี่ดึกโพดล็อกเตอร์คอมเมนต์ทัดไปป้าซุ่มอาเซียนแล้วปรบับคาเงินกีบโต๊กทันทีสมเสยคอมเมนต์ต่อมาได้มาคาดเดาว,วา่าเมื่ออื่นเจ็ดลอยกีบคอมเมนต์ต่อมาแล้วป้าซุ่ม ลโหลดเนาะคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจบกองประชุมเข้าสู้โหมดปกติคอมเมนต์ต่อไปประซุมแล้วกะ็ะคืนปุ๊บคอมเมนต์ต่อมาเข้าสู้เหตุการณ์ปกติแล้วบาดนีคอมเมนต์ทัดไปกล่าวว่าว่าละแล้วกองประชุมปุ๊บเลดดคืนปับ๊บฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาได้กกล่าวว่า ว่าแต่กองประสุมแล้วราคาคําึคืนเดดเงินขึ้นเป็นแถวคอมเมนต์ต่อไปแล้วกองประสุมกาคอยปั๊บึ้นมันเป็นยุทธศาสตร์คอมเมนต์สุดไทยในคลิปนี้ได้กล่าวว่าประสุ่มแล้วเงินกขึืนพร้อมเนาะสมเสยอันนั้นก็เป็นเรื่องเล่าในคลิปนี้ทุกท่านคิดเทนแนวใดคอมเมนต์บอกกันได้ ขอขอบใจเมื่อทุกท่านที่เขามาเบิงคลิปวิดีโอนี้แล้วเฮ้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า